สวัสดีครับผม NoobPlayer นะครับและตอนนี้ผมกำลังเล่นเกม Fall Guys อยู่นั่นเองนะจ๊ะวันนี้ต้องเป็นวันของผมมงต้องลงมงต้องลงมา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 ดูที่ด่านอะไรเนี่ย โอเคด่านนี้สบายมาก ผมชำนาญแน่นอนด่านนี้ไม่เคยแพ้ เอาละ เตรียมตัว ระวัง ไป วิ่งนำหน้าโด่งเลยมาสินี่เป็นไงเล่าบอกแล้วไม่เคยแพ้ด่านนี้อ้าวเฮ้ยโดนแซงแล้ว หายแล้ว โดนแซงไปหมดแล้วไปยังได้อยู่วิ่ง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  เพื่อมงเพื่อมงวิ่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 งโอ้โห คนจะเยอะไปไหนเนี่ย หลบก่อนหลบก่อนหลบหลบ หลบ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 ดี สวยนี่แหละหลบตรงนี้ก่อน เฮ้ยทำไมลูกบอลมันนานจังวะแทรกไปแม่งอย่างนี้แหละไป ไปเร็วเร็ว ไอ้มีคนเข้าเส้นชัยแล้วเหรอวะเนี่ยไปเร็วจังเลย ไอ้ตามมันไปให้ได้ตามมันไปมันทำได้เราก็ต้องทำได้ไป มันทำได้เราก็ต้องทำได้ นี่ โอ้มันทิ้งห่างเพื่อนเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ ไป ตอนนี้ต้องมุ่งมั่นที่จะเอาชนะให้ได้ก่อน นี่กระโดดลงมายังไง เฮ้ยหลบได้ไปโอ้ยโดนชนนิดนึง ได้อยู่ไอ้เพื่อนไปวิ่ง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 โอ้ยโดนเฮ้ยลุกขึ้นมาไปเฮ้ยนี่เดี๋ยวอีเข้าเส้นชัยพอดี สู้ๆนะคนอื่นเร็วเร็วลุกขึ้นมาไป เฮ้ยเสียใจด้วยนะนายไม่ทัน แค่แน่เหลือกี่คน38คนนะครับ อ้าวเรายังเป็นหนึ่งในที่38อยู่ บอกแล้วว่าด่านนี้เนี่ยผมไม่แพ้แน่นอน แต่ผมก็ยังไม่เคยได้มงอยู่ดี วันนี้แหละผมจะได้มงเป็นมงแรกตั้งแต่เล่นมา เอาละ ด่านต่อมาคือ โอ้ยจิบหายแล้วด่านนี้แพ้ทางอย่างแรง perfect match ต้องใช้ความจำซะด้วยสิ แล้วหัวปลาทองอย่างผมนี่มันจะจำได้หรือเปล่าวะเนี่ย เอาละเข้าที่ระวัง เอ้ยพุ่งมาตรงกลางก่อนแล้วกันนี่องุ่น องุ่นองุ่นอันนี้องุ่นอันนี้องุ่นอ้าวเฮ้ยมี super man มี super man ไอ้ห่ามี super man โอ้ยบักภาคมือเอ้ยจำก่อนจำก่อน องุ่นส้มโอ้ย หาทางปอดมึงโกงเขาเอ้ย องุ่นส้มองุ่นส้มเดี๋ยวต้องจำก่อนต้องจำก่อน ด้วยสปิริตผมจะเล่นเกมให้มันจบไปก่อนนะ เอ้ยมันบินกวนตาจังเลย อะไรวะเนี่ย เชอรี่เชอรี่ เชอรี่แตงโมกล้วยเชอรี่แตงโมกล้วยองุ่น เชอรี่แตงโมกล้วยองุ่นโอ้ยมันบินไปทั่วเลยเว้ย เชอรี่แตงโมกล้วยองุ่น เชอรี่ อยู่ไหนวะแตงโมแตงโมอันนี้แตงโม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 ลูกโตหวานตกลงไปตกลงไป อ่ะกล้วยกล้วย กล้วยกล้วยองุ่นแอปเปิ้ล กล้วยองุ่นแอปเปิ้ลเชอรี่ส้มส้มโอ้ส้มอยู่ไกลยังวะ กล้วยองุ่นแอปเปิ้ลเชอรี่ส้ม เอาละอันนี้แน่นอน เฮ้ยใช่ไหมใช่ไหมเออถูกเว้ย นี่บักฮาตับปอดมึงพวกโกงเขา หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนเนี่ยหัวร้อนคูณสองเลยลำพังประคองตัวเองไม่ให้ล้มเลยกระโดดไม่ให้ล้มวิ่งไม่ให้ล้มเนี่ยก็ยากพอแล้วยังจะมาเจอคนใช้โปรแกรมโกงอีกเฮ้ยหายใจไม่ทัน เฮ้ยเอายังไงกับมันดีวะเนี่ย ไม่รู้จะด่ายังไงแล้วไอ้หน้าแมว คุณกินจังเลยเหลือ28คนสู้ต่อไปเพื่อสปิริต บล็อกปาร์ตี้อ่ะ ดูซิคนอื่นเขาเล่นกันแบบสนุกสนานเฮฮา คนอื่นเขาเล่นแบบสุจริต มึงมาโกงอยู่คนเดียวเลยโอ้ยบักผากมึงเฮ้ย อากินตับกินปอดมึงเอ้ยเนาะ มึงจะเอาไปทำอะไรเนี่ยมงกุฎเนี่ยฮะ กูก็อยากได้เหมือนกันแหละเอาไปซื้อชุด เออ เอาหลบก่อน นี่ศูนย์แห้งไร ศูนย์เด้ศูนย์อย่ามาไก่ได้อย่ามาไก่ได้ผักตกให้มันได้ไปไปเฮ้ย อ่ะเล่นให้มันจบไปก่อนเว้ย นี่เนี่ย ผ่านแล้วผ่านแล้วกูแพ้แพ้เราผ่านนี่นี่ เฮ้ยทันหรือเปล่าวะเนี่ยทันเอ้ยทันเอ้ยทันอยู่นี่เพื่อสปิริตของเรานะเราจะเล่นต่อไป ถึงแม้มันจะโกงเราก็เถอะ นี่เนี่ยผลักไปเลยผลักมันทุกตัวพี่นกสวัสดีเขาผลักหน่อยนี่ กระโดดเฟบเอาผิดจังหวะแล้วชิบหายเอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ อีกตัวหนึ่งเอ้ยมันวิ่งวนไปวนมานี่กวนตาดีจริงๆเว้ย ไอ้กล้วยหอมจอมซน อย่าให้จับได้นะจะตีให้ดั้งหักไปเลย กระโดดนี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าผลักอย่าผลักเพื่อนอย่าผลักขอไปด้วยขอไปด้วยอุ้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 ยทันอยู่ทันอยู่ นี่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 ก็ทัน อีกอันหนึ่ง เอาละ โอ้ยคนเยอะไปไหนเนี่ย เออโอ้ยตีลังกาเลยเหรอวะเนี่ย โอ้ยมึงใช้แอบๆหน่อยก็ได้ไอ้ห่ามึงใช้ไปเจอขนาดนี้คนอื่นเขาก็ตกใจไม่คิดว่าคนอื่นเขาจะเศร้าบ้างหรือไงเห็นมึงใช้โปรแกรมขนาดนี้เนี่ยฮะ คนอื่นเขาตั้งใจเล่นอย่างสนุกสนานนะมึงใช้เย้ยหน้าตาเขาอย่างนี้มึงโอ้ยเกือบตกเฮ้ยมันจะบ่นนี่ เอาละด่านต่อไปดูสิ เป็นด่านอะไรขอให้เป็นด่านที่เล่นกันเป็นทีมนะแล้วผมต้องอยู่ทีมมัน ผมจะล้มบอลให้ดูนะ ขอให้เป็นด่านฟุตบอลทีเถอะวะ ฟุตบอลอะไรก็ได้ปลาไข่อะไรก็ได้ ด่านอะไรวะเนี่ย อ้าวด่านฟุตบอลสมใจอยาก มาขอให้กูอยู่ทีมเมืองเถอะวะ จะล้มบอลให้ดู ไหนดูซิอยู่ทีมมันหรือเปล่าวะเนี่ย หายแล้วอยู่คนละทีมกับมัน โอ้ยบักภาคมึงเอ้ยหาครัวทางอุ้ยไม่รู้จะด่ายังไงแล้วไอ้หน้าแมวไอ้ ใช้โปรแกรมโกง มึงไม่มีความละอายใจหรือไงวะเนี่ยคนอื่นก็เล่นแบบสนุกสนานเนี่ยคนอื่นเขาไม่ใช้โปรแกรมเนี่ยเขาใช้ความสามารถในการเล่นเพื่อมิตรภาพเนี่ยแต่กูก็ไม่เคยเห็นมิตรภาพในเกมนี้นะส่วนใหญ่จะหักหลังกัน <laughs> มึงนี่โอ้ยต่ำกูอีกบักฮามึงโอ้ยเอาอีกแล้ว ไอ้สัตว์ โอ้ย เอ้ยไงให้กูจับมึงได้ไอ้สัตว์มาดิดิ เอ้ยนี่กูไม่เล่นแม่งแล้วกูเต้นดีกว่า นี่ กูจะดูพวกมึงทำอะไรกัน เฮ้ยเพื่อนพวกนายต้องล้มบอลสิวะ นี่ ไปเอาสู้ต่อเพื่อนเราสู้เราก็ต้องสู้มา อย่าไปยอมแพ้มันเพื่อนเร็วๆมาฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่อยู่คนเดียวส่งบอลมา หมดกำลังใจเลยกู เฮ้ย อย่าให้จับได้นะมึงเอ้ย เฮ้ยไอคนมีจุดยืนไอส้นตีน เฮ้ยมึงใช้ส้นตีนเป็นจุดยืนนี่แหละด่ามึงสุภาพหน่อยไอคนมีจุดยืน เฮ้ยพวกนายยอมรับชัยชนะแบบนี้ได้ยังไงตาต่อไปพวกนายก็ต้องแพ้มันอยู่ดี อ่ะ โถ่เอ้ย ศูนย์แห้งแล้ว มงก็ไม่ได้บังคับก็ยากหัวก็ทิ่ม ยังจะมาเจอโปรอีกชิบหาย เอาเข้าไป เยี่ยมยอดไปเลย ขอคารวะหนึ่งที นี่ผลักแม่งเลยผลักแม่งครับสวัสดีสวัสดี